มา
นี่มีใช้มีใช้
ปัด เฮ้ยไอ้ธนกร เดี๋ยวเลิกเล่นเอาไปกวาดคืนเขานาเดียวกลับบ้านเอง เอาธีรยุทธ์ มาแล้วธีรยุทธ์มาแล้ว อยู่ไหนว่ามาแล้ว เอาพร้อมธนกรธีรยุทธ์เที่ยวแรกนั้นเป็น ระหว่างธนกร
โอ
ในช่องเอ้ธีรยุทธ์ในช่องบี
แต่ช่องบีไหลแรงนะครับ โอ้ไม่ทันนะครับช่อง A นะครับ7212ครับช่องบี 7236
ก็
ไหลแล้วใช่ไหม
ช่อง A ครับไหลแล้วแต่ไม่ทัน
แต่ไม่ทัน
รถช่างโลก็เข้าไปครับ
อันดับที่ 3นั้นก็เป็นของธนกรเนตรนิยมจากชลบุรีช่างโลชลบุรี
ขึ้นที่ 3 เข้าที่3 ไปครับ